สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่เกมเศรษฐีนะครับ นะครับ โอ้จีเครื่องรางใหม่เหรอ ไหนดูดิ โอ้ ไม่มีอะไรนะฮะ เดี๋ยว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 ผมขอเช็คเครื่องรางก่อน เครื่องราง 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 เออมี มีนกเหยี่ยว เออเล็บของอินซีนั่นแหละฮะ เล็บอินซีนะฮะ นะครับ แล้วก็มีไม้เบสบอลในตำนานนะครับ โอ้โห นะฮะ แล้วก็การ์ดดำนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาเริ่มนะฮะ อันนี้ S card นะ ซึ่งผมจะไม่มี S card อะไรเลยนะฮะ นะครับ ตอนนี้เราจะมาเข้าเล่นนะฮะ เราจะมาอยู่กับแผนที่ประเทศไทยนะครับ สร้างห้องไม่ไหวแล้วมั้งครับ แข่งเดี่ยวครับ สุ่มครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ผมมี copper อยู่ สี่สิบสาม ครับ เล่นเลยครับ
เริ่มเกม
ครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
เลือกการ์ดครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมปิดเสียงดีไหม อย่าดีกว่าเนาะ อย่าอย่า
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
โอ้ได้เล่นเป็นคนแรกด้วยครับ อืม เสียง เอ้า โอ้โห ไอของกูกากสุดเลยเชี่ยเอ้ย มามา เอาเฮียนครปฐมนะครับ เมื่อกี้เผลอไปกดเข้าให้นะฮะ
สิบเอ็ด
โอ้ยถอยได้ไกลมากครับพี่น้อง กดครับ นะครับ สุพรรณบุรีนะครับ
สิบ
เฮ้ย อะไรวะ ราชบุรีนะครับ อืม ราชบุรีนะครับ เดี๋ยวรอดูสีแดงนะครับ จึ๊บ
เจ็ด
เจ็ดนะครับ ถ้าทอยได้แปดนะครับ มีชิปหายกันเลยทีเดียวนะฮะ วางก่อนแล้วก็เนาะ เออเออเออ กำลังซื้อเมืองนะครับ อ่ะ นะครับ ทอยได้เจ็ดครับ โดนครับ เอ้า อ๋อ มันมีการ์ดดำนะฮะ
เก๋าตาฉันแล้ว
นะครับ ตอนนี้เราจะทอยนะครับ คูณสองที่เกาะพะงันนะครับ แปดพิษณุโลกนะฮะ เอาเหอะ กูซื้อหมดอะ แล้วก็จะมี มี เอ่อ มีคูณสองที่ คูณสองที่โคราชนะ นี่นะ คูณสองที่โคราชนะฮะ ก็อย่างที่ว่าไปนะ สนุกมันเลยทีเดียวนะฮะ เอ้า
แปด
นะครับ ตอนนี้ผมกำลัง ผมว่าผมอยากไปโคราชว่ะ ท่าทางจะสนุกน่าดูนะ ทุย นะครับ
เก้า
โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ ดูซิเขาจัดจัดงาน เอ็กซ์โป
ตาฉันแล้ว
นะครับ
เอ็กซ์โป
นะครับเออนี่แน่
ห้า
เที่ยวทางรถไฟนะครับเยี่ยมยอดนะฮะผมเอาอะไรดี เดี๋ยวผมเอาเกาะพะงันก่อนแล้วกันเนาะ
สิบเอ็ด
อุ้ยพัทยาคูณสองนะครับ พัทยาคูณสองเนี่ย นะครับ ขอนะฮะผมอยากได้เกาะพะงัน
แปด
โอ้โหมีคนแย่งกูอีกแล้วไอ้เหี้ย พ่อมึงเหอะ เมื่อไหร่ตาเมื่อไหร่ตากูวะเนี่ย
เจ็ด
ฮ่าเสร็จมึงเอ้ย ฮ่าฮ่า
อย่าเลือกแล้วต้องการได้เลย
นะครับตอนนี้เราเอ้ยเชี่ยแม่งกูกดผิดไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยเออช่างมันนะฮะ
แปด
ไม่เป็นไรนะฮะเรายังไม่ซีเรียสนะฮะ มันเห็นได้ไม่ค่อยครบด้วยสิ
สิบ
อ้าว อย่างนี้ยังไงล่ะครับ โอ้โห
อย่าเอาเมืองฉันไป
สร้างแลนด์มาร์คที่ลพบุรีนะครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่งนะครับแลนด์มาร์ค นะครับ
double หก
หูยได้ที่ดินแพงด้วยเชี่ยเอ้ย เราต้องใจเย็นสักพักหนึ่งนะฮะอือหือ
double สิบ
เอาของเขาเองนะครับ โอเค
สิบ ตาฉันแล้ว
ผมว่าเราต้องไปที่
double
อู้
สอง
เฮ้ยได้กรุงเทพเว้ยได้กรุงเทพได้กรุงเทพ
ตาฉันแล้ว
นะครับจึ๊บโยน
สิบ
หูได้หัวหินนะครับ โอ้หัวหินนี่ผมชอบเที่ยวมากนะครับ อ่าเที่ยวหัวหินนะฮะ นะครับตอนนี้ นะครับ
ห้า
ได้ทำเลทองแล้วนะฮะ จึ๊บ อันนี้ผมใช้กล้องอัดนะครับเนี่ย
double หก
เอ้า อะไรวะโอ้สี่แสนนะฮะ แล้วเขาก็เทคครับ
อย่าเอาเมืองฉันไป สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด
เอ้า อ๋อของเขาเองนะครับเอ้าไม่ใช่ครับผมดูผิดนะฮะ นะครับ
สิบเอ็ด เสี่ยงดวง
อ้าวติดคุกครับพี่น้องครับ
ตาฉันแล้ว
เยี่ยมยอดนะฮะ
เก้า
เก้าอุ้ยเกาะพะงันตามที่ต้องการครับ เยี่ยมครับ แต่ไม่ได้ color นะฮะ
เก้า อย่าเอาเมืองฉันไป ห้า
อ้าว เสร็จสิครับ จ่ายไหมผมเลย เยโดกูรวยแล้ว
คือเมืองถูกยึดไปแล้ว
โถ
สร้างแลนด์มาร์ค
แป่ง
ห้า
โดนยึดพิษณุโลกไปแล้วนะครับ
ตาฉันแล้ว
น่าเสียดายเมืองโปรดผมซะด้วยสิ
เจ็ด
อุ้ยอุ้ย
ไม่นะ
โอ้การ์ดดำนะครับ แล้วมาให้กูทำไมตอนนี้
สาม
อ้าว มึงตกของกูเลย เอามาให้กูซะ เยียบยอด
สิบ
อ้าว เหมือนเขาจะต้องขายเมืองนะครับ โอ้โห
ห้า
อ้าว
เย้ตาฉันแล้ว
อย่างนี้เราก็มีโอกาสชนะสูงสิครับ
เก้า
โอ้ยได้เล่นห้องเกมด้วย เยี่ยมจัง เฮ้ย
ว้าวชนะแล้ว
อ่าผมเอาแค่นี้พอแล้วกัน คุณชนะนะครับ ได้สี่แสนนะครับ ตอนนี้เรากำลังมั่งคั่งนะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะว่าเขาจะ
แปด
อ๋อ อันนี้เขาซื้อที่นะครับ โอเค ผมจะกลับไปที่สุพรรณบุรีนะครับ ผมชอบเที่ยวสุพรรณบุรีซะด้วยสิ
เก้า
หืม เอ้า โอ้ นะครับ
เจ็ด ตาฉันแล้ว
นะครับ ตอนนี้เราต้องรีบไปที่
ห้า
โอ้ โอ้โห
ไม่นะ
โอ้โห
หก
โธ่ ซีดเลยครับ อยุธยาครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โห สร้างที่ปัตตานีนะครับ
สิบเอ็ด
ไม่น่าไปตกของมันเลยครับ กำลังได้เปรียบอยู่แท้ๆ
แปด
คือเอ่อ
ตาฉันแล้ว
ขอไปที่สุพรรณบุรีก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อความปลอดภัย
เก้า
ฮู้ ได้ เอ็กซ์โป นะครับ จัดในที่ที่คูณสองใช่ไหม อืม สุพรรณบุรี
จัดงานเอ็ก
ไม่รู้ว่าผมโง่หรือว่าฉลาดนะครับ เผื่อ เผื่อมันตกครับ
แปด
<laughs> ติดเลย เป็นไงล่ะ
Double สิบ
โอ้ โอ้ยโอ้ย ซีดเลยนะครับ
สี่
อ้าว สีแดงครับ สีเหลืองของผมเองนะครับ อือหือกูรวยแล้ว เฮ้อ อ้าว ช้าเหรอครับ เป็นอะไรครับพี่น้องครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ อ๋อ มาแล้วครับ ได้ตังค์มากองครับ เก้า โอ้โห แต่เขาก็เทคเมืองต่อครับ
ตาฉันแล้ว Double แปด
อู้ย โอ้โห เกือบรอ เกือบไม่รอดครับ
สิบเอ็ด
อืม เขาเอาพิษณุโลกนะครับ จุ๊บ
เจ็ด
เจ็ด
ห้า ตาฉันแล้วโอกาสนะ
เมืองอะไรดีวะ ถ้าต้องการ color ก็ อ่ะ เห็นมันแนะนำภูเก็ตก็ เอาสิครับ ภูเก็ตนี้เป็นจังหวัดในฝันที่ผมอยากไปเที่ยวมากนะครับ
หก
ตกของเขาเอง โอ้ย
หก
ชักเริ่มปวดแขนซะแล้วสิ
เสี่ยงดวง
อ้าว เขาได้ทางรถไฟครับ
แปด
อ้าว อ๋อ ตกเมืองเขาเองครับ เงินไม่พอครับ
เจ็ด
โดดปึ้งมาครับ โยนมัด โอ้โห
แพ้
ยิงไม่เข้านะครับ เราไม่ใช่คนที่แม่นจุดโทษนะครับ โยนออกมาครับ
เก้า
เก้า โอ้โห อะไรจะโชคดีปานนั้น ดูนะครับว่าเขาจะทำยังไงครับ โอ้โห
ว้าวชนะแล้ว
โอ้ นะครับ
แพ้แล้ว
อ้าว ฉะไหนมาห้องเกมเนี่ย อู้
แพ้แล้ว
ดูนะครับเขาจะทอยไปไหนครับ
เจ็ด
โอ้รูเล็ตแห่งโชคชะตา
สล็อต
การ์ดดวงครับ ตึ๊บจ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 ึ๊บ โดนทุกคน
ทุกคน
โดนครับ
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
อ่ะ บังคับให้ขายเมือง
เมืองที่จะโจมตีเลย
เอาเมืองอะไรดีวะ เอานี่ครับ เราอยากได้ victory ครับ เอา
เสี่ยงดวง
จัดงาน เอ็กซ์โป ครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะยึดลำปางเพื่อเอา color นะครับ แต่ไม่น่าทันแล้วมั้ง เอ้ย ลืมไป color ไม่ได้นี่หว่า ลืมนะฮะ เผลอโง่ไปใช้วิธีนี้ซะแล้วนะฮะ โอเคไม่เป็นไรครับ
ตาฉันแล้ว
จึ๊บ อุ๊บ
สิบเอ็ด
โอ้ย โอ้ซีดเลย
ไม่นะ
ไม่เป็นไรครับ
ยึดเมืองได้แล้ว
ยึดไปเลย อืม นะครับ
เก้า
โอเคนะ ตอนนี้ผมเริ่มเสียวนิดๆแล้วนะฮะ
เจ็ด
อ้าว คนนี้ไปแล้วนะครับ
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
โอ้ ทอยได้ไกลไปห้องเกมครับ โอ้ โถเอ๋ย
แพ้แล้ว ห้า
อ้าว เมืองเขาเองครับ ลองดูนะครับว่าเขาจะตกเมืองใครนะครับ
เก้า
อ้าว ตกเมืองผมครับ
ตาฉันแล้ว
โอ้ หมดแล้วนะฮะ
หก
อ้าว โอ้ โถ่
แปด
ดูนะครับ
ว้าวชนะแล้ว
โอ้
ว้าวชนะแล้ว
หูย อ๋อ แล้วผมก็เสียวตามเขาไปเลยนะเนี่ย
ดับเบิล แปด
สงสัยเราจำเป็นต้อง
Double สิบ
โอ้โหลำปางผม พอดีมีญาติอยู่ที่ลำปางนะครับ
สี่
อ่ะ เต็มเต็มสิครับ
ตาฉันแล้ว
จ่ายมาครับ
เก้า
โอ้โห
ไม่นะ
เอาแบตเตอรี่ตามอีก
ยึดเมืองได้แล้ว
สร้างแลนด์มาร์คครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เมื่อกี้แบตเตอรี่ต่ำนะครับ
ห้า
อ่ะ
อย่าเอาเมืองฉันไป สร้างแลนด์มาร์คห้า
โอ้โห เรียบร้อยครับ อ้าว เขาเหนือกว่าเราไปแล้วสิ ชึบ
ห้า
อ้าว ขอนแก่นนะครับ ญาติผมพอดีเลยนะครับ จัดไป เดี๋ยวรอเขามาตกลำปางก็พอดีนะฮะ
Double สิบ
ขอนแก่นบ้านญาติผมครับ ลำปางบ้านญาติผมอีกครับ อือหือ เอามาให้เลยผมเลยครับ
ห้า
อ้าว ตกขอนแก่นผมอีกครับ
เจ็ด
จ่ายมาอีกสิครับ
เมืองถูกยึดไปแล้ว ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห แต่เขารวยมากครับ
เก้า
อ้าว เก้า ทีนี้เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าเขาจะตกกรุงเทพผมหรือเปล่านะฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ปึ่ง ถ้าเขาตกก็
สิบเอ็ด
เตรียมตัวฮะ โอ้ ไม่โด ไม่ตกนะครับ โอ้โห
ตาฉันแล้วเก้า
โกก กระชอกครับ
ห้า
อื้อหือ ผมไม่น่าสู้เขาไหววะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
แต่ผมจะทำให้ดีที่สุดที่ผมทำได้แล้วกันนะ
หก
เอา เอา เอา
ไม่นะเก้า
อือหือ เอาไงดีวะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์คเก้า
โอ้ ทางของผมพอดี เมืองผมพอดีเลย สร้างแลนด์มาร์คเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ง
สี่
เราเข้ามาตกก็พอนะฮะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์คเก้า
ตอนนี้เราลุ้นกันอยู่นะครับว่าผมจะ ผมมีหลายแลนด์มาร์กกันนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตึง
เจ็ด
อ้าว โถ เหลืออีกเก้าเดียวอ่ะ
ตาฉันแล้ว double สิบสอง
อ้าว
เสี่ยงดวง
โอ้
ตาฉันแล้ว
เสียเหรอ
ห้า
โอ้ โชคดีครับ อืม ระวังเขาตกกรุงเทพนะครับ
เจ็ด
โอ้ ไม่ตกอีกครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ตอนนี้ก็สู้
เจ็ด
อ่า เที่ยวทางรถไฟครับ เดี๋ยวเราเอาคัลเลอร์นะครับ ไปที่เชียงใหม่นะครับ
แปด
อ่า
เย้ตาฉันแล้วต้องการได้เลย
อืม มา เชียงใหม่ครับ อ่า คัลเลอร์ครับ ถ้าเขาตกก็
สิบ
เตรียมตัวแล้วครับ
ตาฉันแล้ว เจ็ด
อ่า เกาะช้าง อืม
ไม่กี่ตาแล้ว
อีก อีกไม่กี่ตาแล้วโห
ห้า
ผม ผมว่าผมแพ้แล้ว ด่านเนี้ย
สิบ
ออก
ไม่นะ
ยากครับ สู้ยาก ผมทำดีที่สุดแล้วล่ะ
ตาฉันแล้ว
เออ
หก
โอ้ ยังดีแล้วกันนะครับ
เสี่ยงดวง
บังคับให้ขายเมือง
เมืองที่จะโจมตีเลย
โจมตี นะครับ
หก
อ้าว
เจ็ดแล้ว แปด
อ่า ตกดวงตลอดเลยเว้ย
เสี่ยงดวง
อ้าว โถ
โอ้ย
โถ แพ้เลย
เดียว
นะครับ แพ้ครับ แต่เราก็ได้ที่สองครับ อืม เศร้านะครับ อันนี้รางวัลครับ เก็บมาก่อนครับ ได้เป็นลูกบากไม้ครับ
มาเลยมาเลย
พอแล้วครับ นะครับ ก็เดี๋ยวเก็บของขวัญก่อน เอ้า ของขวัญหาย อ๋อ ลูกบากนะครับ หมุนครับ อันนี้หมุนด้วย ผงพิเศษนะครับ อ่ะครับ สำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยครับ จบครับ แพ้ครับ สำหรับวันนี้ก็ เกมเศรษฐีนะครับ ไปเล่นกันให้สนุกนะครับ โหลดได้ง่ายๆครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โหลดที่ App Store นะครับ โหลดที่ App Store แล้วก็ Play Store นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เล่นเกมเศรษฐีให้สนุกนะครับ บ๊ายบาย